วันนี้เรามีอะไรให้ลูกค้าชมกันอีกแล้ว อันนี้คือริปเปอร์นะครับริปเปอร์ฝังปุ๋ยอ้อย เป็นรุ่นที่มีขาใบตัดนะครับ ระหว่างก่อนใส่ปุ๋ย แล้วก็จะมีล้อบดทับเขาเรียกว่าใบตัดเนี่ยคือตัดใบอ้อยเพื่อเปิดแผลราก แล้วก็เปิดหน้าดิน เอาปุ๋ยลง แล้วก็ปิดแผลรากนะครับผม ตัวนี้จะเป็นรุ่นมอเตอร์หนึ่งร้อยระดับนะครับ ถังปุ๋ยสแตนเลสเกรดสามศูนย์สี่แท้ทั้งระบบ ตัวนี้บรรจุได้ถึงหนึ่งร้อยกิโลกรัม เราอัปเกรดจากรอบที่แล้วนะครับ ที่บอกว่าเจ็ดสิบห้ากิโลกรัม ตอนนี้เป็นหนึ่งร้อยกิโลกรัมนะครับผม ออปชั่นส่วนใหญ่ของเราก็คือเป็นแบบน็อกดาวน์ครับ ชุดถัง ชุดกรวย ขา เห็นไหมครับพี่ โอ้โห ขาใบตัดใหญ่มากเลยเพลาตันนะครับ ตัวนี้เราไม่ใช้สแลกนะครับ เนี่ยครับ เป็นชุดของมันเลย ตัวเนี้ยรองรับได้ตั้งแต่รถตั้งแต่สามสิบกว่าแรงขึ้นไปนะครับจนถึงประมาณห้าสิบห้า
คือมันไม่ได้หยุดอยู่เฉยๆเครื่องทำงานอยู่แล้วเสียงเงียบมาก
ถูกต้อง อืมอืม
เงียบแบบไม่ได้ยินอะไรเลยอ่ะ
ก็คือมอเตอร์เราเสถียรมากครับตามจริงที่บอก
นี่ดูนะ มันหมุนอย่างนี้เลยมันก็หมุน
ใช่ครับ
ตอนนี้เราตั้งไว้อยู่ที่เท่าไหร่ล่ะสี่สิบเก้า
ประมาณสี่สี่เก้าห้าสิบ
มันปรับปุ๋ยได้หนึ่งร้อยระดับ
หนึ่งร้อยระดับเนี่ยครับ มาดูมาดูที่ฝั่งนี้จะเห็นชัดเจนครับ ดูแค่ชุดนี้ก็พอนะครับ กับเครื่องแล้วก็มาชุดเพลาก็ยังหมุนนะครับ ตัวนี้นี่เกียร์ปุ๋ยนะครับ ก็ยังปล่อยปุ๋ยลงต่อเนื่องเห็นไหมครับนะครับโอ้โหด้ามอย่างนี้รถใหญ่ก็ยังลากได้เลยตามจริง อันนี้รู้สึกจะหนาสิบน่าจะสิบห้ามั้งเดินเสียได้เกินสิบสอง
ดูความหนา หนาแบบนี้นะดูนิ้วนะคะ
ใช่ครับ
เราก็จะมีสลักอะไรให้ครบเลย แล้วก็ตรงนี้จะเป็นเพลาตัน
ถูกต้องครับ
เพลาเหลี่ยมตันนะคะ
ใช่
ไม่ใช่แป๊บนี่เป็นตัน
ตันนะครับ ตัวนี้ตันนะครับที่สแลก
เราเราไม่ได้ใช้สาแหลกนะคะแล้วก็ตอนนี้ดูความหนา
ยึด ใช่ ใช่ครับ เราออกแบบมาเพื่อความแข็งแรงโดยเฉพาะเลยอยู่แล้วตัวนี้
นี่นะดูความหนาแล้วก็ ตัวนี้ก็เป็นเพลา
ความตันใช่ครับ
ตัวนี้เป็นดุมใหญ่
ใช่ครับ
ใบผาน
ไม่ผ่านกี่นิ้วเนี่ยไม่ใช่ยี่สิบสี่ร้อย
ยี่สิบสี่นิ้วนะคะ
ใช่
ตัวนี้ก็หนานะ
ใช่ครับแล้วก็เป็นขาขนาดหนึ่งนิ้ว
หนา ขาหนึ่งนิ้ว
ความหนาหนึ่งนิ้ว ตัวชุดเล็บสามารถถอดเปลี่ยนได้ครับ
มันจะเป็นเหล็กแหนบแข็งมาก แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นชุดอะแดปก็คือเป็นน็อกดาวน์เป็นตัวปก
ใช่ สามารถปรับได้นะครับ แล้วก็สามารถปรับความแข็งความอ่อนของสปริงได้นะครับทั้งหมดก็คือเหมือนเดิมก็คือถังไอ้ฝา
เดิม
มีถัง มีแป๊บตัวนี้ก็สแตนเลสนะครับเพลาเกลียวเป็นสามศูนย์สี่แท้ทั้งหมดเลยนะครับเนี่ยไม่ได้ออกแรงเยอะเลย
ไม่ต้องกลัวฝาหายนะ
ใช่ครับ
อันนี้จะเป็นสเตนเลสเกรดสามศูนย์สี่แท้ทั้งระบบเราจะใช้เป็นด้านเนาะ
ดู ดูชิ้นงานดูครับ สวยงามรูรอยเชื่อมครับ งานสแตนเลสต้องแบบนี้ครับ บอกให้ครับเป๊ะเป๊ะไม่มีคำว่าเบี้ยวครับ
เป๊ะเป๊ะนะคะ ด้านก็คือแบบเนี้ยมันจะแบบ
คือต้องเข้าใจกันนะว่าว่าสามสี่มีทั้งด้านและเงา
กันรอยมากกว่า
ที่เราเลือกด้านเพราะความเหมาะสมของงาน outdoor งานกลางแจ้ง
เราไปตากแดด
ใช่
เราไปทำกลางแจ้ง
ใช
เราจะ
่
เราก็เลยไม่ใช้เงานะคะ
นี่ครับอันนี้ก็ยังปั่นต่อเนื่องนะครับนี่แล้วเราปั่นเรื่องนี้ก็ได้ให้ดู
อันนี้จะเป็นมอเตอร์ปุ๋ยปรับได้ร้อยระดับ
นี่ก็คือนอกจากก็มีสวิตช์เปิดปิดนะครับตัวนี้ก็จะมีโวลต์ไฟ รถสเปิดนี่ก็เห็นโวลต์ของไฟเลย
สมมติเราขับขับขับไปอยู่สักเอาแบบสักห้าสิบละเห็นไหมมันก็จะค่อยลงละ
ใช่
ห้าสิบปุ๊บสมมติเรากลับรถเราหยุดตรงนี้ใช่ไหมอ่ะกดดิ
อืมใช่ครับ กดปุ๊บ
อ่ะมันก็หยุดการทำงานตั้งรถแล้ว
อ่าตอนรถก็มากดใหม่
เห็นไหมมันจะตั้งอยู่ที่ที่เดิมที่เราตั้งไว้ก็คือสะดวกสบายนะคะ
ใช่ไหมครับใช่ ชาร์จฝาชาร์จมือถือครับพวกนี้
แล้วก็ที่จุด
โซเชียลบุรีลูกค้าถามเลยว่าชุดเพลา
เอ่อ
พี โอ อ่ะทำไมไม่ชอบชอบใช้ชุดเพลา พี โอ เหมือนเก่าผมบอกเลยหนึ่งคือข้อแรกเลย มันกินน้ำมันเพราะใช้ขับเคลื่อนจากชุดเพลา พี โอ สองนะครับอันนี้ผมอธิบายให้ฟังเลยนะสองคุณนึกถึงภาพว่าแต่ละคนขับขี่ไม่เหมือนกัน ความเร็วไม่เหมือนกันเราสามารถปรับขึ้น ปรับลงได้ ตลอดเวลา และข้อสามผมให้คุณลูกค้าคิดตามนะ ถ้าเหลือ อ่ะเหลือปุ๋ยอยู่สักสามสิบกิโล แล้วคราวนี้เหลือแปลงที่ทำ เหลือน้อยทำไง ใช่ไหมล่ะคุณตั้งสเตอร์ ชุดใช้เพลา พี โอ ไงช่างคุณก็ต้องมาตั้งสเตอร์ใหม่อันนี้ไม่ต้องเลย คุณก็หมุนเลยเอาจะหมดแล้วขอให้หมดหมดเกลี้ยงเลยแล้วกันอย่างเงี้ย
ใส่ร้อยเลยใส่เต็มที่เลย
ใช่หรือหรือว่ามันเหลือน้อยแล้วจะจะจบงานอ่ะเอาช้าๆหน่อยแล้วกันเห็นไหม อันนี้คือ
เราเราในนี้เราจะมีฟิวแถมด้วยนะ
ใช่มีฟิวแถมนะครับเอาไว้ safety ครับ
อ่ามันจะมีฟิวแถมทีนี้พอเวลาเราเก็บเนาะ
ก็เก็บก็
สายเนี่ยเราจะให้ยาวไปปรับบนรถเลยนะคะ
นี่ครับแบบนี้เลย
มันแบบว่าเวลาเราปรับเราไม่ต้องลงมาจากรถแล้วมาปรับที่รถไอ้ที่ข้างล่างนะ
ไม่จำเป็น
เราไปนั่งอยู่บนรถแล้วปรับเลยนะ
ถูกต้องต่อเมื่อกี้การปรับเปลี่ยนคุณคุณนึกภาพนะคุณไปรับจ้างแปลงนี้อยากลงเท่านี้ แปลงนี้เราอยากลงเท่านี้อย่างเงี้ย คุณต้องไปเปลี่ยนสเตอร์ให้ยุ่งยากหรอถ้าคุณใช้ชุดเพลา พี โอ เราพูดถูกไหมคำตอบอยู่ที่ชุดมอเตอร์หนึ่งร้อยระดับ
มันตอนนี้มันอะไรก็ต้องไฟฟ้าแล้วนะ
ก็ก็ก็ธรรมดาแหละ
มันเหมือนรถไฟฟ้าที่มาใหม่อะไรไฟฟ้าหมดเพราะว่าน้ำมันมันแพง
ถูกต้องควบคุมควบคุมด้วยดิจิตอล
เราก็เลยออกแบบตัวนี้มาเพื่อจะให้ลูกค้าประหยัดน้ำมันเพราะว่าขับรถไปก็กินน้ำมันอยู่แล้วต้องมานั่งเร่งรอบ พี ที โอ ของเราอีก
ถูกต้องก็ลูกใหญ่ครับ
ใช่แล้วมอเตอร์ของเราจะเป็นลูกใหญ่นะไม่ใช่ลูกเล็กนะคะไม่ใช่แบบปัดน้ำฝน
เนี่ย เนี่ยเราเปิดเมื่อกี้เราเปิดเมื่อกี้สายไฟไม่มีคำว่าร้อนเลยถ้าชุดพอพีโอเป็นอย่างเป็นยังไงเป็นแบบนี้
อ้าว
อันนี้คือรูปร่างของแต่ละโรงงานเหมือนกันเนาะแต่ถามว่าถ้าคุณจะปรับล่ะทำไง
ใช่
เฮ้ยต้องถอดเฟืองสลับเฟือง เนี่ยไหมแล้วถ้าแต่ละแปลงไม่เหมือนกันล่ะ
มันจะจำได้ไหมเฟืองอันไหนเป็นอันไหนละ
อ่าแล้วแต่ละคนขับไม่เหมือนกันอีกถูกต้องไหม
เราปรับไม่ถึงร้อยด้วยนะทำยังไงก็ไม่ถึงูร้อย
อ่าใช่ถ กต้องเพราะสุดท้ายยังไงก็ช่างอ่ะตัวเนี้ยก็ต้องขึ้นอยู่คนขับอีก
ใช่ไหม
นี่ถือว่าครึ่งเช้าเหนื่อยแล้วขับสม่ำเสมอแล้วอีกคนนึงขับเร็วคุณก็ต้องมาเปลี่ยนเฟืองอีกนะ ที่ดู ถึงบอกว่าข้อได้เปรียบของชุดมอเตอร์ขับเคลื่อนหนึ่งร้อยระดับ
คือตอนเนี้ย
แตกต่างกันเยอะมากตัวนี้คืออะไรครับช่างนี่ นี่คือ
ตัวนี้ปลั๊กก็ต่อเวลาเราต่อเข้าแบตแล้วเราถอดถอดถอดชุดนี้เก็บได้
อ่า อ่าถอดถอดชุดนี้เก็บได้อีกนะ
ถอดชุดนี้เก็บได้
คือมันถ้าเกิดว่าคล้ายๆกับว่าอันเนี้ยสาย ไว้ค้างไว้เลยเราถอดเฉพาะชุดนี้ออกไปเก็บก่อนได้
ได้ ได้
โหดีเลยเนาะ
อ๋อใช่
แล้วแล้วถอดได้คือถอดได้หมดเลยเนาะเราก็ไม่ต้อง
ใช่เราคิดเผื่อไว้แล้วคิดเผื่อการใช้งานจริงไว้ง่ายซะ
ใช่ตัวนี้ก็เป็นน็อกดาวน์นะเดี๋ยวเราจะถอดเพราะเรากำลังจะขึ้น
อ่า
รถลูกค้า
โอเคถอดตัวน็อกดาวน์ออกนะครับตัวถอดล้อบดทับออก ราคาโหบรรยายขนาดนี้
โอ้ลืมบอกราคา
เออบรรยายขนาดนี้
ลืมบอกราคานี้จะอยู่ที่
เออ
เมตรห้าสิบถังปุ๋ยหนึ่งร้อยกิโลสแตนเลสเกรดสามศูนย์สี่นะคะ
มีขาไปตัด
มีขาใบตัดมี
เล็บถอดได้
ใช่มีมีปิดแผลด้วยราคาจะอยู่ที่
มีปิดแผลด้วย
สี่หมื่นสามพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะลูกค้าแต่ถ้าไม่เอาปิดแผลเท่าไหร่ล่ะถ้าไม่เอาปิดแผลก็อยู่ที่ราคา
โอ้โห
สามหมื่นแปดพันเก้าร้อย
โอ้โหไม่ถึงสี่หมื่น
บาท หรือจะเอาขาขูดสี่ขาขูดแบบนี้นะนี่ไง
อ่าสีขาขวดนี้ก็ได้เนี่ย
สี่ขาขูดแบบนี้ราคาจะอยู่ที่ สามหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทก็เป็นเมตรห้าสิบเหมือนกัน
ก็ ก็ต่างกันช่วงประมาณห้าพันใช่ไหม
ใช่ประมาณนี้แต่ว่าอันนี้ก็คือตัวออปชั่นเต็ม
คร่าวๆอ่า
อันนี้คือออปชั่นเต็มนะคะ
ผมบอกว่า มาดูรีวิวมาเจาะเลยอย่าบอกว่าบางครับ
ใช่หนามากเอาเอาแค่
จริงขาขาหนึ่งนิ้วนะตัวเนี้ยขาหนึ่งนิ้ว
เอาแค่ตรงนี้ตรงนี้นะ
ใช่
ไม่ใช่สแลก
ใช่
ลูกค้าเข้าใจเนาะสแลกคืออะไรข้างก็หนามากใบยี่สิบสี่นิ้ว
ก็ ดู ดูการดามการวาง
ใช่อันนี้หนาเป็นแบบนี้เลยนะ
ออกแบบโดยวิศวกรเลยครับผม
แล้วก็ขาด้านหลังเนี่ยมาดูกันมันจะหนาหนึ่งนิ้วนะหนาหนึ่งนิ้วเลยนะ
ตัวเนี้ยชุดเนี้ยขาหนึ่งนิ้วครับของคงเป็นห้าสิบนะครับ ตัวนี้หนาหนึ่งนิ้วเลย
ดูในรูปเราไม่ได้วัดให้ดูแต่เราบอกหนึ่งนิ้วก็คือหนึ่งนิ้วนะคุณลูกค้าใช่การันตีว่าหนึ่งนิ้วนะคะใจโทรมาไลน์มาก็ได้นะคะสอบถามมาเลยมีบริการส่งทั่วประเทศนะคะ
การันตีครับการันตี คือ คือเราอยากให้สอบถามอ่ะจะได้รู้ว่าลูกค้าเปรียบเทียบได้เลยว่าของเราให้เยอะกว่าที่อื่นแค่ไหน
ใช่กับราคาแบบนี้
อืม ถูกต้อง
หาที่ไหนไม่มีแล้วนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยในฝากแนะนำด้วยนะคะ ถ้าเกิดอยากให้เรารีวิวอะไร คอมเมนต์มาได้นะคะเดี๋ยวเรารีวิวให้ดูนะคะ
ก็ไม่น่าใช่เราจะ ทยอยทำไปเรื่อยๆนะครับเพราะ เยอะจริงๆสินค้าเนี่ยครับกำลังเอาเพื่อ
ใช่ตอนนี้กำลังจะไปนะคะไปลพบุรี
ใช่
ยังไงก็วันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับ